สูงกว่าคุณแม่น้องข้าวอีกค่ะ สูงเท่าๆกันนี่นะคะ ต้นนี้ก็แบบสูงกว่าเพื่อน สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark เสน่ห์ไทย เดนมาร์ก วันนี้พาพี่พาน้องมาอัปเดตชีวิตของต้นคริสต์มาสนะคะ แตกใบอ่อนอย่างสวยงามมากๆเลยจ้า ก็นี่แหละค่ะ นี่เป็นต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ ก็สวยสง่ามากๆค่ะ เขียวแบบนี้คือสดชื่นจ้า เราไปดูใกล้ๆพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่ๆน้องๆบางท่านอาจจะบอกว่านี่คือใบมะขามอ่อนชัดๆเลยค่ะ ใบมะขามอ่อนฝรั่ง เราไปดูนะคะ มะขามอ่อนฝรั่งเป็นอย่างไร แต่คุณแม่น้องข้าวจะไม่ชิมให้ดูนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาฉีดยาเยอะค่ะ เดี๋ยวถ้าชิมก็คงจะไปชิมแถวๆบ้านนะคะ แต่แถวๆบ้านก็รู้สึกว่าเขาจะงอกงามยาวไปหมดแล้วค่ะ เอ่อ เอาเป็นว่าเรามาชมไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ ไปเลยค่ะ พาพี่พาน้องมาอัปเดตที่แปลงต้นคริสต์มาสอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่เหมือนวันก่อนนะคะ วันนี้นี่เขียวอ่อน แบบสวยสง่ามากๆเลย คือแบบว่าเนี่ยทุกต้นนะคะ เขียวสีเขียวอ่อนๆสีแบบนี้นะคะ เป็นสีของความสดชื่นค่ะ ดูต้นนี้นะคะ ดูต้นนี้ เขียวแบบนี้ค่ะ คือมองไปทางไหนมันก็สดชื่นนะคะ แล้วก็เบิกบานใจค่ะ สีของใบอ่อนๆของใบไม้นะคะ ดูสิคะว่านี่อย่างสวย เรียกว่าทั้งแปลงนะคะ เดิมที่เคยอัปเดตว่ามีคนทำงานมาตัดต้นนะคะ ตัดแต่ง แล้วก็ช่วงเนี้ยค่ะ พฤษภามิถุนาสองเดือนเนี่ยค่ะ เขาก็แตกใบอ่อนเนาะ แตกทุกต้น แตกใบอ่อนอย่างสวยงามเลยนะคะ ตอนที่เขาตัดแต่งเนี่ยค่ะ เขาก็จะตัดยอดที่เนี่ยเห็นไหมคะ ที่บอกว่ายอดไม่สวยอะค่ะ อันนี้เขาตัดยอดออกไปนะคะนี่ เขาก็รอให้อันนี้ยอดใหม่แตกออกมา ซึ่งคาดว่ายอดใหม่เนี่ยน่าจะเป็นยอดที่ตรงสวยงามค่ะ เอ่อ เขาก็ตัดแบบดูละเอียดมากแต่ละต้นนะคะ พี่น้องคะดูต้นนี้ ต้นนี้จะเห็นความแตกต่างระหว่างใบเก่าปีที่แล้วนะคะ ใบเก่าปีที่แล้วก็คือนี่สีเขียวเข้มนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นใบใหม่สีเขียวอ่อนนะคะ ใบใหม่ สวยมากๆเลยจ้า เป็นชั้นๆแบบ ฟินอะเดินเดินในทุ่งของต้นคริสต์มาสเนี่ยค่ะ จะสวย เขาแตกได้อย่างสม่ำเสมอความยาวของใบอ่อนที่แตกออกมานี่เท่าๆกันนะคะ ดู ดูสิคะว่าเขาแตกออกมาเท่าๆกัน อ่าไม่ไม่ไม่ยาวมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้รูปทรงอันนี้ยาวหน่อยนะคะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า แดดส่องพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศนี้นะคะ ด้านขวา อันนี้ก็จะ ยาวกว่าเพื่อนก็ยาวประมาณเนี่ยค่ะสิบเซนที่ยื่นออกมาเนี่ยนะคะ จะแตกออกมาสาม สาม ห้า หกยอดก็แล้วแต่นะคะ ว่าส่วนไหนที่ได้รับ แดดมากที่สุดนี่ ดูอันนี้ อันนี้ยังแตกออกมาไม่หมดเห็นไหมคะว่า การเจริญเติบโตของใบเขาจะค่อยๆขยายตั้งแต่ส่วน ส่วนต้นเนี่ยค่ะ ต้นกิ่งนะคะ แล้วค่อยๆออกมาถึงปลายกิ่ง เดี๋ยวนี้นี้จะเห็นชัดมากๆค่ะ อันนี้เห็นไหมคะว่าอันนี้คือ ตัวลำต้นที่จะยื่น สูงเด่นขึ้นไปนะคะ ว่าเขาก็ค่อยๆแตกออกมาจากข้างล่างนะคะ ไปถึงตรงส่วนปลายนี่ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุด นี่ค่ะ เรียกว่าสวยงามมากๆ เสร็จแล้ว อ่าพอแตกออกมาเนี่ยค่ะ ยังไม่พอนะคะ แตกแค่นี้ยังไม่พออ่าชาวฟาร์มเขาก็จะมาเดินดูแต่ละต้นอีกค่ะ ดูสิคะว่า อันนี้คุณแม่น้องข้าวไม่แน่ใจว่าเขาเดินตัดหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าถูกอะไรกิน นี่เขาตัดแต่งตรงที่ อ่ายอดตรงนี้เป็นส่วนปลายออกมาที่ว่ายาวออกมาเกินนะคะ นี่เขาตัดออกค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำอย่างนี้ ทุกต้นนะคะ ด้วยความละเอียดละออค่ะ แล้วก็ส่วนใบ แก่ที่เขาตัดไปตอนเดือนเมษาพฤษภาเห็นไหมคะ นี่นี่คือเขาตัดออกค่ะ เป็นการบังคับต้นคริสต์มาสให้ได้รูปทรงสวยงาม เห็นไหมคะว่ารูปทรงสวยงามมากๆเลย แล้วนี่นี่เป็นตัวอย่างต้นหนึ่งนะคะ ว่า จะขายได้ราคานั่นเองค่ะ เขาก็จัดการเนี่ยค่ะ ทั่วทุ่ง ทั่วทุ่งนี้เลย สวยมากๆจ้า นี่ นี่จ้ะ ก็ เอามาอัปเดตแบ่งปันกันชมนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่เคยรู้ว่าต้นคริสต์มาสหน้าตาเป็นยังไง ที่ตอนที่มันอยู่ในฟาร์มนะคะ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเคยเห็นมีบ้านติดฟาร์มเนาะ บางคนก็อาจจะบอกว่าเคยเห็นแต่ว่าที่เขานำมาขายส่งมาแล้วไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ร้านเนาะในช่วงเดือนธันวาเดือนคริสต์มาส บางคนก็อาจจะบอกว่าบ้านฉันทำฟาร์มต้นคริสต์มาสนะคะ ก็บางคนบอกว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทักทายกันนะคะ ได้รู้จักกันด้วยค่ะว่า มีความสัมพันธ์กับต้นคริสต์มาสอย่างไร บางคนก็บอกว่าฉันใช้ต้นคริสต์มาสสด แต่งตกแต่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาสทุกปี บางคนก็บอกว่าฉันไม่เคยใช้ต้นคริสต์มาสสดเลย เพราะว่า มันมีราคาแพงแล้วก็ มันร่วงนะคะ เวลาที่ดูแลเนาะ ใช้ตกแต่งเสร็จแล้วภายในอาทิตย์หนึ่งมันแห้งนะคะ มันมันร่วงเลอะเทอะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ความคิดแตกต่างหลากหลายตามสถานการณ์สิ่งแวดล้อมความเป็นไปของตัวเองนะคะ เขียนมาทักทายคอมเมนต์ได้จ้า ขนาดนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋าที่ถ้าใครอยากจะแบบ เก็บไปใส่สลัดนะคะ ต้นสนนะคะ กินได้จ้ะ แต่ว่าคุณแม่น้องข้าวก็ สำหรับแปลงนี้อย่างที่บอกนะคะว่า ไม่เก็บจ้ะ เพราะว่าเขาฉีดยานะคะ ดูสิ อ่อนกำลังอ่อนแบบนี้นะคะ ใบมะขามอ่อนฝรั่งนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ สาธิตให้ดูนะคะว่ามันกินได้ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยได้ลองกิน ก็เพิ่งจะลองกินเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาจะออกรสเปรี้ยวๆจ้ะ สวยมากๆจ้า เห็นไหมคะ คนงานกำลัง แต่งกิ่งค่ะ ก็ทำงานคนเดียวนะคะพี่น้อง ที่ ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยค่ะ คนงานจะมีความ เชี่ยวชาญชำนาญค่ะ คืองานทุกงานของที่นี่จะได้รับการ พัฒนาเหมือนกับที่บ้านเราจะมีกรมพัฒนาแรงงานนั่นเองค่ะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย บางบางอย่างใครๆก็ทำได้ แต่ว่าใครล่ะที่จะทำได้ดีนะคะ ดีหมายความว่าเป็นที่ยอมรับแล้วก็คนอื่น นิยมชมชอบว่าโอ้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้มาตรฐาน การส่งออกมาตรฐาน อุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างมันต้องมีการฝึกฝนค่ะ เป็นไปไม่ได้ที่ จะเอาเด็กใหม่หรือคนทำงานใหม่มา มาทำงานในในส่วนที่ ต้อง ต้อนรับกับลูกค้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คนที่จะทำงานตรงนั้นได้ก็ต้องฝึกฝน ต้องผ่านการเรียน แล้วก็มีการฝึกงานนะคะ จนกระทั่งตัวเองมีความชำนิชำนาญสามารถทำงานได้เหมือนกับ พนักงาน ที่มีความชำนาญอยู่แล้ว หรือครูฝึกงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือได้ว่า ถึงจะ เป็นเป็นที่ยอมรับหรือว่า จ้างให้ทำงานอาชีพนั้นๆนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าบางหน่วยงานบางบริษัทเนี่ย เขาก็ยอมรับ เด็กฝึกงานนะคะ เพราะว่าเขาก็จ่ายค่าแรงถูก ส่วนที่ปัญหาอะไรเขาก็ค่อยๆฝึกเด็กไป ฝึกคนใหม่ไป คนที่ไม่เป็นงาน สวยมากๆเลยค่ะ นี้เราจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของใบเนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะเริ่มมีเป็นสีเทาๆขึ้นมาแล้ว หมายความว่าเขาก็จะเริ่มแก่นะคะ อย่างอันนี้ใช่ไหมคะเนี่ย พอเริ่มเป็นสีเทาๆ ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้เนี่ยคนงานหนึ่งคนที่เห็นนะคะ ก็คือเขาก็เดินตัดในส่วนยอดที่ไม่ต้องการออกค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าอะไรมามากัดเล่นหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า เขาตัดแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งยอดแถวๆนี้ไว้ก็เลยไม่เห็นนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวย ความเขียวชอุ่มแบบนี้นะคะ อ่า ที่บ้านเราก็เมืองร้อนเนาะ พืชผักอะไรที่กำลังเจริญเติบโตไร่สวนต้นไม้ก็มีจ้ะ มีความเขียวของการแตกใบอ่อนเช่นนี้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้เป็นฟาร์มผลไม้เหมือนกับแถวทางภาคตะวันออกอะไรเนี่ย เราก็จะไม่เห็น อ่า มันเป็นทุ่งสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะคะ และระยะเวลาของใบอ่อนที่แตกที่ในประเทศเขตร้อนไม่ว่าจะเป็นทางแถบอเมริกาใต้หรือว่าทางประเทศไทย มันจะมีระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองค่ะ แค่ประมาณสองอาทิตย์แทบจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง แต่มันก็มองเห็นอยู่แล้วค่ะ มันมองเห็นความแตกต่างอยู่แล้ว ถ้าเราสังเกตนะคะ ในขณะที่ในประเทศเขตหนาวหรือ เอ่อ ในยุโรปเนี่ยค่ะ ความแตกต่างของช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือการแตกใบอ่อนของใบไม้เนี่ย มันจะยาวหน่อยนะคะ ก็เป็นเวลา สองสาม เดือนเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะ ต้นไม้ใหญ่เขาก็จะช้าหน่อย แต่ว่าต้นไม้ที่เป็นต้นเล็กๆเขาก็จะเร็วหน่อย พวกดอกไม้ พวกไม้ประดับนะคะ แต่นี้ต้นคริสต์มาสเนี่ยค่ะ ก็เดือนมิถุนายนนะคะ ที่เขาเริ่ม พุ่งยอดออกมาแล้วก็ให้เห็นความเขียวอ่อนสดชื่นแบบนี้นะคะ ค่ะ ลาแล้วค่ะ คลิปต้นคริสต์มาส ฟาร์มต้นคริสต์มาสใบอ่อนสดๆเขียวขจีเขียวอ่อนสวยสง่างามแบบนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รับชมความเขียวชอุ่มพุ่มไสวไปเรียบร้อยแล้ว จากฟาร์มต้นคริสต์มาสชอบไหมคะ ถ้าชอบฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้การทำงานของไทยชามเสน่ห์ไทยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ นี่แหละค่ะ อัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟาร์มต้นคริสต์มาสความเขียวชอุ่มที่แบบสวยงามมากๆเลย ดูต้นนี้สิคะ สูงใหญ่เด่นมากๆค่ะ ก็สูงเนี่ยค่ะ สูงกว่าคุณแม่น้องข้าวอีกค่ะ สูงเท่าๆกันนี่นะคะ ต้นนี้ก็แบบสูงกว่าเพื่อนนะคะ ในแถวนี้ค่ะ โอเค ลาแล้วจ้า ต้นคริสต์มาส Bye bye. Thank you for watching. See you again next time.